สถิติหวยลาวพัฒนาย้อนหลัง สิบ งวด เฉพาะวันพุธ นี่ก็เป็นผลลาวพัฒนาที่ออกเฉพาะวันพุธย้อนหลัง สิบ งวด มาดูกันนะครับ ตั้งแต่เลข ศูนย์ ถึง เก้า มีเลขไหนมากี่ครั้งกันบ้าง เลข ศูนย์ มาทั้งหมด สาม ครั้ง เลข หนึ่ง มาทั้งหมด สี่ ครั้ง เลข สอง มาทั้งหมด สอง ครั้ง เลข สาม มาทั้งหมด สาม ครั้ง เลข สี่ มาทั้งหมด สาม ครั้ง เลข ห้า มาทั้งหมด สาม ครั้ง เลข หก มาทั้งหมด สาม ครั้ง เลข เจ็ด มาทั้งหมด สี่ ครั้ง เลข แปด มาทั้งหมด ห้า ครั้ง และเลข เก้า มาทั้งหมด สี่ ครั้ง ผมสรุปมาแล้วนะครับ เลขที่มาบ่อยที่สุดได้แก่เลข หนึ่ง เจ็ด แปด และ เก้า เป็นยังไงบ้างครับ มีเลขไหนที่ตรงใจกับทุกคนบ้าง ถ้าใครชอบก็เป็นแนวทางในงวดนี้กันได้นะครับ คลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนำเสนอตัวเลขเท่านั้น ข้อมูลมาจากสถิติและความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ